มาห้าสี่สามสอง
ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนครับผมขอบคุณทุกคนที่มาจริงๆรู้สึก ดีใจมากๆ ไม่คิดว่าจะมีกระแสตอบรับที่ดีมากขนาดนี้มาก่อน ก็หายเหนื่อยเลยครับผม คือทำงานวันนี้จริงๆผมทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
เออ อ่า
ลงมานึกว่าจะไม่ไหวแต่แบบพอได้กำลังใจจากทุกๆคนแบบหายเหนื่อยเลยจริงๆขอบคุณทุกๆคนมาก ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
อ่าฝากฝากละครฝากละคร
ฝากละครด้วยครับผมขวัญฤทัยครับศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มยี่สิบครับเจอกันในทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ครับ
ผมอ่ะถ้าน่ารัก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  เออ พี่ยาไปไปกล้องลูก อะไรนะ มายาอ่า เราจะให้สามมาสามคู่ยาดารีบกลับไป น่ารักจังเลย อืม
ครับ ไม่ต้องจะเดินน้ำเลย อะไรนะครับ เรียงความเลยเหรอ รอบหน้าเป็นพุทธอีกก็พอเรียงความ ขอบคุณนะครับ ชื่อจริงแบบไหนครับ
ลงขาด้วย